ใครที่ยังไม่ได้ปักต้นกฐิน ใครยังไม่ได้ปักก็เชิญได้ตอนนี้ จะปักมากปักน้อย ตั้งจิตอธิษฐานปรารถนา ขอให้ได้ ดังจิตดังใจหรือ มีเวลา ไม่มากจะเดินทางกลับก่อนก็ ร่วมบุญร่วมกุศลกัน ตามกำลังศรัทธาส่วนพิธีการจริงๆก็พิธีการที่จะเริ่มทอดกฐิน ประกอบพิธีการก็ 12 นาฬิกา ฉะนั้นตรงนี้ใครที่เพิ่งเดินทางมาถึง ท่านใดที่กำลังเดินทางมาถึง ยัง ไม่ได้รับประทานข้าวปลาอาหาร เรียนเชิญเจริญพรทางด้านโรงทานได้ เพื่อที่จะได้ เติมเต็ม พละกำลังให้พร้อมก่อน มีเวลาอีกเยอะเลยทีนี้ มีเวลาอีกมากต้องการจะสอบถามข้อมูล
หลวงปู่คัมภีร์นะคะ
ที่จะเป็นเจ้าภาพร่วมบูชาพระไตรกฐิน
องค์ปฐม เจ้าอาวาสวัดถ้ำเขาปาง
หรือว่า มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด สงสัยอยากจะสอบถามอยากจะร่วมแต่ไม่รู้จะไปทางไหนดี ก็มุ่งหน้ามาทาง มาตามเสียงนี้ก็แล้วกัน ศาลาการประเรียนของเรา รอเปิดโอกาสหรือว่ายังรอรับและนำสถานท่านสาธุชนทุกท่าน ผู้มีจิตใจอันดีงามที่เป็นไปตั้งใจในความปรารถนากุศลของท่านอยากจะได้ สิ่งที่สมในความมุ่งมั่นปรารถนาก็เป็นเจริญพรเพราะว่าบุญกุศลนี้ก็เป็นทรัพย์สมบัติของเราท่านทั้งหลายเป็นทรัพย์ของผู้ที่ทำสิ่งใดก็ย่อมได้สิ่งนั้นทำเองปรารถนาเองนะบางทีเขาฝากมา ไม่รู้จะไปทางไหน ก็เรียนเชิญเจริญพรได้แต่ก็ยังไงก็ช่วยรักษามาตรการ ป้องกันสวมใส่หน้ากากอนามัย ป้องกันเชื้อโรคเชื้อไวรัสที่อาจจะแพร่กระจายได้เพราะว่างานที่มีคนเยอะก็การไม่มีก็แค่ นะเป็นไปตาม มาตรการควบคุมป้องกันโรคระบาดซึ่งวันนี้ก็ได้รับความ อนุเคราะห์จากคุณหมอที่โรงพยาบาล
รวบรวมรวบรวม รวบรวมแล้วสา
ร่วม นอกจากจะเป็นเจ้าภาพกฐินแล้วก็ยังมาอำนวยความสะดวกทางด้านของ
ธุ แม่ชีจากวัดอโศการามมาร่วมบุญเจ้าค่ะ
ให้ การดูแล ด้านสุขภาพให้กับผู้ที่มาร่วมงานร่วมบุญร่วมกุศล อีกครั้งหนึ่งนะครับขออนุญาตโมทนาประกาศขอบคุณขอบคุณเจริญพร ใน พุทธศาสกถา ในอานิสงส์แห่งทานบารมีท่านเจ้าภาพและผู้ประธานอุปถัมภ์ในการทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2564 ณ วัดถ้ำเขาปราง อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีในวันนี้ ประกอบไปด้วย บริษัทเคาน์เตอร์เซอร์วิสจำกัดบริษัทไทยสมาร์ทคาร์ดจำกัดโดย คุณรมณีมุสติผู้จัดการทั่วไปสำนักบัญชีบริษัทเคาน์เตอร์เซอร์วิส คุณโยอัญชลีเอื้อวัฒนากร คุณอุทัยเรืองศักดิ์พร้อมครอบครัว คุณมะมูลยมมีกุลและครอบครัวคุณโยกาญจนาผู้เจริญถาวรพร้อมด้วยครอบครัว
สาธุ
คณะคุณแม่ชีทองศิลป์ทรัพย์แก้วและ คณะศิษยานุศิษย์วัดโสภารามจังหวัดสมุทรปราการ สถาบันบำบัดการภาพใน เจ้าพระคุณสมเด็จ พระญาณวชิโรดมหลวงพ่อพิยานสิทธิโร สาขาที่287วัดถ้ำเขาปรางจังหวัดลพบุรีร่วมเป็นเจ้าภาพด้วย แล้วก็ทางด้านของโรงพยาบาลชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีอนุโมทนาอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ในการช่วยเหลือในปีนี้ จะถูกปัจจัยยอดทั้งหมดเพื่อนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถ
เพิ่งมาถึง
พระอุโบสถ
ทำบุญแทนแม่แล้วแม่บรรจง
พระอุโบสถที่เรามองเห็นทางด้าน
จ้า จ้า
ขวามือเรามาถึงจะมองเห็นพระอุโบสถอยู่ด้านขวามือโดยพระคุณหลวงปู่
มากับวัดโส
ปฐมเจ้าวาด
มากับกลุ่มวัดโสจ้า
หลวงปู่พระครูคัมภีรปัญญาคุณหรือหลวงปู่สุวัฒน์คัมภีรปัญโย เป็นปฐมเจ้าวาดในวัดถ้ำเขาปรางหรือว่าวัดเขาล้อมฟางในสมัยก่อนนะภาษาท้องถิ่นท้องที่เรียกว่าเขาล้อมฟาง หลวงปู่มาอยู่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2513 ตามประวัติว่าอย่างนั้นมาอยู่รูปเดียว มาพักจำพรรษาภาวนาอยู่บนเขาจนได้สร้างวัดขึ้นมาเป็น หลักปักฐานบริเวณเชิงเขาแห่งนี้ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชชนกาธิเบศรมหาดุลยเดชวิกรมบรมราชชนก ซึ่งพระมหากษัตริย์พระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ 9 พระราชทานเป็นเขตวิสุงคามสีมาในพระพุทธศาสนาใช้เป็นที่ประกอบสังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์ได้อย่างถูกต้องตามพระธรรมวินัยและถูกตามกฎหมายบ้านเมือง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 ดังนั้นแล้วท่านทั้งหลายก็ผ่านการทรุดโทรมเจริญการไปตามวันและเวลา มาปีนี้ได้ตกลงมติกันว่าจะร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถให้ กลับมามีสภาพที่ สวยสดงดงามดังเดิมหรือว่าอาจจะดีขึ้นเนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมนะญาติโยมก็ได้ เป็นเจ้าภาพร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังจิตศรัทธาเนื่องในความเคารพใน พระเดชพระคุณหลวงปู่องค์ปฐมเจ้าวาดหลวงปู่สุวัต คัมภีรปัญโย ซึ่งก็ได้ ละสังขารจากพวกเราไปตั้งแต่ เดือนมิถุนายนปี 2563 คือปีที่แล้ว มาถึงปีนี้ก็ได้จัดงานเพื่อเป็นการน้อมรำลึกบูชาพระคุณอาจริยบูชาสัมมาปฏิบัติดังจะเห็นในรูปหล่อขององค์หลวงปู่ทางด้านซ้ายมือที่อยู่บนศาลาการประเรียนท่านใดมาก็มากราบมาไหว้เคารพสักการะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้เป็น ศิษยานุศิษย์ ลูกศิษย์ลูกหา ลูกศิษย์กรรมฐานในองค์ท่านพ่อดีธรรมสโร พระสุทธิธรรมรังสีคัมภีรเมธาจารย์ วัดอโศการาม ท่านได้มาดำริสร้างวัดแห่งนี้ เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2516 จำไม่ผิดแล้วนะจำตัวเลขไม่ค่อยแม่นครับที่หลวงปู่มาอยู่มาธุดงค์มาปักกลดอยู่ที่นี่อยู่คนเดียวมา10 กว่าปี16 ปี จำพรรษาอยู่รูปเดียวในที่แห่งนี้จนได้สร้างเป็นวัดจนได้สร้างเป็น สำนักปฏิบัติธรรมมีลูกศิษย์ลูกหาเป็นที่เคารพนับถือของบรรดาพุทธศาสนิกชนพี่น้องทั้งชาวลพบุรี ก็ดีหรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงไปจนถึงต่างประเทศนะต่างประเทศก็ให้ความเคารพนับถือหลวงปู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก้าวกับผม <laughs> ถือเป็นลูกเป็นหลานเป็นคนบ้านเดียวกันชาติภูมิถิ่นกำเนิดเมืองสุรินทร์ศรีสะเกษ บ้านเกิดของหลวงปู่ ออกบวชเป็นสมณเณรตั้งแต่ นู่นยังเด็กยังเล็กณวัดหลวงสุมังคลารามโดยพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเจ้าคุณพระญาณวิเศษหลวงปู่ศรี หลวงปู่ศรีทิตธรรมโม กำลังพูดเลยขออภัยครับ เล่าประวัติหลวงปู่สุวัตสักนิดหนึ่งท่านใดอาจรู้อยู่แล้วก็ไม่ถือว่าเป็นการเอามะพร้าวมาขายสวนนะเป็นการ เทิดทูนบูชา กิตติคุณคุณงามความดีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาวันนี้เราตั้งจิตตั้งใจมานอกจากจะมาทำบุญสร้างกุศลสร้างทานบารมีทำความดีให้กับตัว สร้างบุญ เอาดีเป็นทุนเอาบุญเป็นกำไรเอาความสุขใจเป็นรางวัล ท่านทั้งหลายก็ไม่ได้ประมาท เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ รู้จักขนขวายแสวงหาทำบุญทำกุศลทำบุญตามกาลเวลาโดยเฉพาะบุญกฐินเนี่ยเป็นบุญที่ จำกัดผู้รับ